กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับอยู่ที่เกมมือถือ Oceanhorn Chronos Dungeon ครับผมก็เป็นหนึ่งในเกมจาก Oceanhorn นั่นแหละ แต่ว่าภาคนี้มาในแนว Old School ย้อนยุคครับแอคชั่นประจนภัยแบบ 2D เล่นแล้วคิดถึงเกมสมัยก่อนมากๆครับ ถ้าเกิดใครอยากเล่นกราฟิกสวยๆ งามๆ แล้วก็ไปเล่นภาค 2 นะครับ ภาคนี้เน้นย้อนยุคเรโทรนะครับผม โอเค เมื่อรู้ข้อมูลเบื้องต้นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นภาค Chronos Dungeon กันครับ สำหรับรูปแบบการเล่นของเกมนี้นะครับจะมี 2 แบบก็คือเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ หรือว่าเล่นแบบออนไลน์นะครับซึ่งการเล่นแบบออนไลน์เนี่ยมีทั้งโซโล่แล้วก็ดูโอด้วยนะครับแต่ว่ามันเล่นไปก็ไม่มีอะไรอ่ะมันแค่เหมือนกับมีห้อง generate มานะครับตามช่วงเวลาที่เขาเขียนอ่ะเราผ่านก็ไม่มีอะไรอ่ะคือมันแค่ท้าทายเฉยๆครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการเล่นจริงเลยดีกว่า สำหรับเกมนี้มันจะมีเลือกอาชีพนะครับ 4 อาชีพเลย มี Knight มี Huntress Grandmaster แล้วก็ Mage เดี๋ยวไปใช้ให้ดูกันละกันนะครับ ซึ่งจริง ๆ เลือกใครไปก็ได้แหละ มันสามารถเปลี่ยนในขณะเล่นได้เลยตลอดเวลานะครับ แล้วก็เวลาเราเล่นมันเหมือนจะมีการสุ่มเหมือนกับอุปนิสัยหรือฉายาของแต่ละตัวละครด้วย บางทีผมสุ่มมาผมได้แบบอะไร unlucky อะไรเงี้ย สุ่มมาได้ lucky ซึ่งผมก็ไม่รู้นะบอกตรงๆไม่รู้นะครับว่ามันเนี่ยสุ่มมาแล้วได้อะไรหรือว่าเขียนไว้เฉยๆ แต่ผมเคยแบบว่าเปิดกล่องอะด้วย mage ที่มันมี title ว่า unlucky มันไม่เคยได้ของเลยเจอแต่พิษอะไรเงี้ยครับ โอเค ทีนี้เรามาดูเรื่องของการเล่นครับ ก็อย่างที่เห็นว่าเป็นแอคชั่นโอ s คูลนะเนาะแนวประจนภัยก็ตะลุยด่านลง dungeon ไปเรื่อยๆ ตามที่เห็นต้นคลิปนั่นแหละครับ ทีนี้ความยากของมันคือเรื่องของการโจมตีนี่แหละ อันนี้คือยากนะ เพราะเราต้องหันหน้าหาศัตรูครับ แล้วก็จะมีส่วนของการกดค้างไว้นะครับ เพื่อที่จะใช้ skill ด้วย เพราะนั้นการบังคับก็ไม่ได้มีอะไรยากครับ โจมตีธรรมดากดค้างก็คือจะเป็นการชาร์จเพื่อที่จะใช้ skill นะครับ แล้วก็จะมีการ dash แตะหน้าจอ 2 ครั้งมันจะ dash อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ดูด้านบนนะครับ 4 อาชีพเห็นไหมครับ ซึ่งทั้ง 4 อาชีพเนี่ยอย่างที่บอกสามารถสับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับ แต่ละอาชีพก็จะมีจุดเด่นแตกต่างกันไป อย่างผมชอบ mage ไง เพราะ mage โจมตีระยะไกลนะครับ แล้วก็ skill เนี่ยมันสามารถที่จะพุ่งนะครับเป็น homing ใส่ศัตรูได้นะครับ ส่วนอัศวินก็อย่างที่เห็นระยะใกล้นะครับ เลือดก็จะเยอะหน่อยเพราะว่าเล่นลำบากไงต้องไปสู้กับศัตรูระยะใกล้ แล้วเวลากดค้างไว้ก็ skill จะเป็นการควงอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เรื่องของ item ที่เราเก็บได้ตามฉากนะครับ ก็จะมีเงินเงินเอาไปซื้อของได้เวลาเราเปลี่ยนชั้นอะไรเงี้ยแล้วก็มีหีบก็บางทีก็ระวังด้วยนะ บางทีมีพิษอะไรเงี้ยโอ๊ยอันนี้เราได้กระทามานะครับ ก็ลองใช้ดู ซึ่งของเราจะเก็บได้ทีละอันเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเราไปเก็บอันอื่นมามันก็จะหล่นเลย แล้วก็อย่างเงี้ยฮะมี potion เก็บปุ๊บวิ่งเร็วนะครับ มีน่องไก่มีเนื้อกินแล้วก็จะทำให้ได้รับ HP อะไรเงี้ยครับ เอาล่ะทีนี้เรามาดูวิธีการเล่นนักธนูบ้างสำหรับผมแล้วคือเป็นอะไรที่hardcore มาก เวลายิงนักธนูเขาจะยืนเฉยๆนะครับ ก็เราสามารถแตะค้างเพื่อที่จะ ชาร์จยิงออกไปจำนวนมากได้ มันจะไม่เหมือนอาชีพอื่นที่เราสามารถชาร์จแล้วเราเดินได้ แต่นักธนูชาร์จแล้วเดินไม่ได้นะครับ จะเป็นการเลือกทิศทางแทน แล้วก็จะเห็นว่ามันยิงออกไปเนี่ย5ดอก ซึ่งเหมาะกับการเคลียร์พวกไหพวกกล่องด้วย เพราะบางด่านนะครับ เราเจอแบบโอ้โหมีหีบโคตรเยอะเลย เอาไงดีวะ ใช้นักธนูครับ แล้วชีวิตจะสบายขึ้น เยอะเลย <laughs> เยอะเลยจริงๆ ส่วนอาชีพที่ผมทดสอบอีกอาชีพหนึ่งคือ Grand Master นะครับ อันนี้คือผมชอบมากกว่านักดาบ เพราะว่าระยะมันกลางๆ แล้วมันตีเร็วด้วยนะ เห็นป่ะ ตีค่อนข้างเร็วครับ มันผลักศัตรูไปได้ อาจจะไม่แรงเท่านักดาบ แต่ว่าตีค่อนข้างเร็วและก็ระยะปานกลางนะครับ ส่วนการชาร์จโจมตีมันก็มันดูแค่รุนแรงขึ้นเฉยๆอะเห็นไหม มันเหมือนกับง้างตีป้าบทีเดียวแค่นั้นอะจบ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็แล้วแต่เราครับ ลองเปลี่ยนตามสถานการณ์ดู บางทีเราแบบเราชอบนักเวทอย่างเงี้ย เราเล่นนักเวทจนเลือดมันเหลือน้อยแล้วกลัวตาย อะไรเงี้ยก็อาจจะต้องเปลี่ยนหาตัวที่เราชอบตัวที่2ลงมาเล่นแทนอะไรอย่างงี้เป็นต้น ทีนี้ถ้าเกิดตายทำไง จริงๆก็ไม่ต้องทำอะไรครับ ก็แค่ผ่านด่านหรือว่าชั้นเนี่ยไปให้ได้ แล้วเดี๋ยวมันก็จะฟื้นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรอะเนาะ อีกส่วนหนึ่งที่ท่านผู้ชมควรรู้ไว้คือบางจุดนะครับ มันจะมีสถานที่ซ่อนอยู่ คือมันจะเป็นแบบเหมือนกับมายาอย่างเงี้ย พลางเราอยู่ เราต้องเดินเข้าไปชิด เข้าไปชนอย่างเดียว บางทีก็มีกลไกให้แก้แบบเนี้ย บางทีก็มีกุญแจนะ ได้กุญแจมาก็ต้องไปหาประตู บางทีเดินหาทางชั้นหาไม่เจอนะ อ้าวที่ไหนได้ มันแอบอยู่ข้างๆตรงฉากดำๆอะไรเงี้ย เราก็จำเป็นจะต้องศึกษานะครับ พยายามแบบซนนิดนึงอ่ะ หรือใครแบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องของมาก เราก็อาจจะเล่นให้มันผ่านๆไปแต่ละชั้นก็ได้นะ ไม่ต้องมานั่งตามหาของก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ เมื่อผ่านไปแต่ละชั้นนะครับ จะมีการเหมือนกับหมุนกงล้อครับ เราจะเจอสถานะหรือว่าแมปเนี่ยเป็นอย่างไรครับ บางทีก็เจอสถานะแดดออกหิมะตกอะไรเงี้ย คือมันมีการแบบหมุนๆวนๆกันไปครับ เพราะฉะนั้นก็แต่ละชั้นอาจจะเจอไม่เหมือนกันในการเล่นแต่ละรอบก็ได้นะครับ ก็เอาเป็นว่าใครชอบแนวนี้นะครับ ก็ลองโหลดมาเล่นดูกันละกันนะครับ อย่าลืมนะครับว่าต้อง Apple Arcade เท่านั้นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ